ดิฉันชื่อนางสาวชยดา ประทีปผา รหัสหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจ้พาผาบลุน รหัสหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมนัสวรรณพรหมว่ารหัสหนึ่งสองศูนย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเยาวนาฏ โพนเมืองหล้า รหัส ศูนย์แปดสามค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอเรื่องสามเหลี่ยมตรีโกณมิติ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ตรีโกณมิติคือ สาขาของคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับมุมหรือรูปสามเหลี่ยม และฟังก์ชันตรีโกณมิติเช่น ไซน์และโคไซน์ มีความเกี่ยวข้องกับเรขาคณิต แม้ว่าจะสรุปไม่ได้อย่างแน่ชัดว่าตรีโกณมิติเป็นหัวข้อย่อยของเรขาคณิตก็ตาม ตรีโกณมิติยังเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความยาวและมุมของรูปสามเหลี่ยม ตรีโกณมิติเกิดขึ้นในสมัยเฮเลนิสต์ในศตวรรษที่สามก่อนคริสตศักราช ปัจจุบันได้มีการนำไปใช้ตั้งแต่วิชาเรขาคณิตไปจนถึงวิชาดาราศาสตร์ และนักดาราศาสตร์ในศตวรรษที่สามได้สังเกตว่าความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและมุมระหว่างด้านมีความสัมพันธ์ที่คงที่ ถ้าทราบความยาวคือค่าของมุมอย่างน้อยหนึ่งด้าน มุมของความยาวอื่น ๆ ที่เหลือก็สามารถคำนวณหาค่าได้ การคำนวณเหล่านี้ได้ถูกนิยามมาเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติ หลังคาทรงสามเหลี่ยมหรือทรงจั่ว เป็นรูปทรงที่พบเห็นได้ทั่วไปในบ้านเรือน เพราะมีข้อดีหลายประการที่ทำให้เหมาะกับสภาพอากาศและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เหตุผลที่หลังคาทรงสามเหลี่ยมเป็นรูปทรงที่นิยม หนึ่ง ระบายน้ำฝนได้ดี รูปทรงสามเหลี่ยมช่วยให้น้ำฝนไหลลงสู่พื้นได้รวดเร็ว ลดปัญหาการขัดข้องน้ำบนหลังคา ซึ่งอาจนำไปสู่การรั่วซึมและความเสียหายของโครงสร้างบ้าน สอง ป้องกันความร้อน ความลาดเอียงของหลังคา ช่วยลดการดูดซึมความร้อนจากแสงแดด ทำให้ภายในบ้านเย็นสบายมากขึ้น
สาม แข็งแรงทนทาน รูปทรงสามเหลี่ยมเป็นรูปทรงที่แข็งแรง สามารถกระจายน้ำหนักได้ดี ทำให้โครงสร้างหลังคามีความมั่นคง สี่ ออกแบบได้หลากหลาย หลังคาทรงสามเหลี่ยมสามารถออกแบบให้เข้ากับสไตล์บ้านได้หลากหลาย ทั้งแบบโมเดิร์น คลาสสิก หรือร่วมสมัย
ภาพนี้แสดงสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเป็นพื้นฐานของตรีโกณมิติ เนื่องจากฟังก์ชันตรีโกณมิติใช้ความสัมพันธ์ระหว่างมุมและด้านในสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยภาพนี้มีความเกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง ด้านต่างๆของสามเหลี่ยม ด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านที่ยาวที่สุดในสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุม เอ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุม เอ ด้านประชิดมุม ด้านที่ติดกับมุม เอ และไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉาก
ไซน์เอเท่ากับด้านตรงข้ามมุมเอหารเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉาก คอสเอเท่ากับด้านประชิดมุมเอหารเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉาก